รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของไต้หวันยังคงพร้อมรับผิดชอบนะครับกรณีโศกนาฏกรรมรถไฟ ถูกรถบรรทุกชนมีคนเสียชีวิตถึงห้าสิบเอ็ดราย นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของไต้หวันยืนยันจะไม่ปัดความรับผิดชอบสำหรับโศกนาฏกรรมในกรณีรถไฟ ชนรถบรรทุกจนตกรางและมีผู้เสียชีวิตกว่าครึ่งร้อยนะครับ แม้การเสนอลาออกจากตำแหน่งยังไม่ได้รับการอนุมัติก็ตามขณะที่สังคมตั้งคำถามมากว่าความผิดพลาดในการรักษาความปลอดภัยอาจเป็นต้นเหตุของหายนะ ครั้งนี้นะครับซึ่งในพม่านะฮะก็ปรากฏว่าขอไปฮะ พายุนะฮะก็ทำการกระหน่ำ นะฮะอย่างรุนแรงในอินโดนีเซีย ติมอร์เลสเต้นะครับน้ำท่วมดินถล่มเสียชีวิตไปแล้วถึงเจ็ดสิบห้ารายนะพายุนี้ก็เกิดในอินโดนีเซียเจอพายุกระหน่ำอย่างหนักทำให้น้ำท่วมฉับพลันแล้วก็มีคนเสียชีวิตครับ